มาถึงร้านพี่เอกแล้ว สวัสดีครับพี่ ปลาเยอะแฮะวันนี้
ครับ
short body <laughs> โอ้โห short ตัวนี้สั้นมาก
พวกกำพาเป็นพวก F ลูก F เยอะเนี่ย
อันนี้ลูก F เนาะ โอ้อย่างสั้นเลย ทรงสวยนะครับ ถ้าไม่มีพุงนี้ยิ่งสุดยอดเลยตัวนี้ ราคายังไงบ้างครับพี่
จ๋า อ่า
250 350
ครับ
ฝั่งด้านนู้น อ๋อ
นี่ก็ประมาณตัวละ100 100 กว่าบาท
ตัวละ100จุดเด่นอยู่2กระบะนี้เนาะ
ใช่ครับ
250 กับ 350 เริ่มที่ 250 ก่อนเลยแล้วกัน ไหมไทยหัวใหญ่ โอ้โห
ข้าวโพดต้มมัน
250 บาทนะครับ กระบะนี้
ข้าวโพดต้มมันต้มค่ะ
ไหมไทยมีอยู่ประมาณ4ตัว5ตัวนะฮะ ถ้าเป็น ปลามุก ตัวนี้เนื้อทูโทน เหลืองส้มนะฮะ ตาจมด้วย 250 ถ้าเลี้ยงเล่นก็ใช้ได้แล้วนะฮะ ราคาย่อมเยาสภาพปลาก็โอเคดีนะ
มาเลยดีคะเลือกเลยค่ะ
ถัดมา 350 ก็มี short body นี่แหละ เข้าตาตัวหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้เป็นไงเนาะ โอเค ตัวนี้ทรงสี่เหลี่ยมเลย ตัวนี้หัวใหญ่ พี่ ขอตัวนี้ดูในน้ำหน่อยนะ
เอาเลยครับได้เลยครับ
โอ้มี F4 2005 ด้วย
ก็ฝากมา
อ๋อเขาฝากมา ขอดูการยืนน้ำของ short body นะฮะ ไม่ตะแคงไม่เอียงนะฮะ อย่าพึ่งกระแทกนะ หุ่นนะสั้นสวยนะครับ ก็เป็นหุ่นทรงปลาสมัยใหม่นะฮะ ทรงปลาจะมีพุงหน่อยๆ โอ้ตัวในตู้สวยๆนะเนี่ย
ครับรายละเอียดพอได้นะ
ในตู้เท่าไหร่ครับ
ครับในตู้ตัว700ครับ
700
ใช่
ตัวละ700นะฮะในตู้ แล้วในถุงอะพี่
จ๋าในถุงนี้ก็ไปชุดเดียวข้างล่างนะผมแพ็คขึ้นไป
อ๋อชุดเดียวกับเนี่ย
ใช่ใช่ผมเอาสวยๆขึ้นมาข้างบน
อ๋อแล้วราคา
ราคาก็ประมาณ400
400เป็นคัดมาจากข้างล่าง
อ่า
เอาตัวสวยๆมาใส่ถุง
ก็ได้ ลองดู รายละเอียดก็ได้หน่อย
ตัวนี้มีมุกมีอะไรครบเลยแต่หันหลังให้ <laughs> ได้นะฮะ400 บาทตัวนี้ อ๋อ ช็อตตัวนี้น่ารักดี เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวโดนปลาใหญ่กระแทก F4 เขาฝากขาย 2,500 โอ้ เครื่องสี่เหลี่ยมเลยนะเนี่ย มุกโหดด้วย
ขายก็ไม่ถึงแล้วครับขายก็1,000 กว่าบาท
อ๋อ1,000 กว่าบาทก็ออกแล้ว พี่เอกว่าใครสนใจมาดูได้เลยนะฮะ1,000 กว่าบาทก็น่า จะจบการซื้อขายได้แล้ว ปลามัดถุงด้านหน้า มีตั้งแต่100เนี่ย120พอมีหัวแล้วนะครับ ราคา220ก็น่าจะเด่นที่220เลยนะครับ
220ไม่ขายขาย180
<laughs> พี่เขาบอก220ไม่ขายขาย180แสดงว่าราคาต่อรองได้นะครับเนี่ย สวัสดีครับ โอ้สะดุดตัวเดิมยังอยู่นะฮะเนี่ย ท่านใดสนใจมาดูได้นะตัวนี้ยังอยู่เลยสำหรับร้านพี่เพนนะฮะ ส่วนตัวผมชอบนะปลาสไตล์อย่างนี้หน้าตาหวานๆสวยๆ เป็น กัมฟา ดูทรงแล้วก็น่าจะเป็น F1 นะ เป็น GB ด้วยนะฮะลอกด้วยนะครับ ไม่ F1 กับ F2 แหละราวๆนี้แหละอ๋อ F2 <laughs> เขาก็เขียนไว้ทำไมเราไม่ดู โอ้ตัวนี้หัวดีขึ้นเยอะเลยหรือว่าเปลี่ยนตัวไม่มั่นใจนะถ้าท่านใดจำได้ครั้งที่แล้วนะครับหัวจะด้อยกว่านี้นะครับจะสู้หัวจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ตอนนั้นหัวน้อยๆเลย ถ้าเป็นตัวเดิมก็หัวพัฒนานะฮะ ไม่รู้ว่าใช่ตัวเดิมหรือเปล่านะแต่หัวดีขึ้น ก็ดูจากทรงปลานะครับคอกเดียวกันนะฮะสังเกตลักษณะทุกอย่างใกล้เคียงกันมากแม้กระทั่งว่าปลายหางที่เป็นหางขาวยังเหมือนกันเลย แล้วในชุดเขาก็จะมีตัวล่างด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย หัวก็ดีขึ้นมาพอสมควรนะเอ้ย น่าจะสลับตู้กันแล้วแหละตัวเนี้ยคือตัวด้านบนที่อยู่แทนกันนะครับสลับตู้กัน ตัวนี้เหลือ 2,000 นะฮะ ชุดนี้ 1,500 กับ 2,500 โอ้ 2,500 ตัวหัวจะดีกว่าตัว 1,500 แล้วก็มีกำฟามุก 1,000 บาทนะฮะ ตัวนี้ 1,500 ตัวนี้ 2,000 โอ้หัวใหญ่มากเลยคึกด้วย
มันไม่มีโอกาส
ขอบคุณครับ
ไม่มีโอกาสขึ้นมาอยู่แล้วดูท่าทางไม่มีโอกาสเข้าตลาด
อ๋อพี่โอหลับไม่รบกวน เขาไปชมปลาพี่โอหน่อย ขออนุญาตชมหน่อยนะครับเจ้าของร้าน พี่โอจะเป็น flowerhorn นะฮะ แล้วก็มีกำฟ้าบ้าง F2 ตัวเมีย GB รอบ เหมือนพี่โอจะตื่นแล้ว <laughs> เรามารบกวนพี่โอหรือเปล่า วันนี้ผมมาช้านะครับพอดีไปเดินซื้อของด้านในซะก่อนเนาะ เดี๋ยวลองไปดูร้านพี่ติ้งอีกทีนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เดินผ่านเห็นพี่ติ้งนะ พี่ติ้งแซวอยู่ผมมาเจอเจ้าของร้านพี่ติ้ง ถ้าพี่ติ้งอยู่ก็น่าจะเอาปลามาลงแหละ พี่เปิ้ลยังไม่มีปลานะฮะพี่เปิ้ลบอกรอนิดนึงนะครับ จริงด้วยพี่ติ้งก็ปลามาลงเต็มตู้แล้ว แต่เหมือนจะเป็นปลาไซส์ใหญ่หน่อยนะ เริ่มที่ตัวโชว์นะฮะ 1,200 บาทเป็นปลาลอกนะครับ GB น่าจะเป็น flowerhorn นะดูแล้ว flowerhorn ลอกนะครับตัวนี้ 1,200 บาท ส่วนตู้ล่าง โอ้โห flowerhorn ไซส์ประมาณ4 นิ้วนะฮะ หัวแบบ ลูกกอล์ฟอ่ะใหญ่กว่าลูกกอล์ฟอีกมั้งเนี่ย ชุดนี้เด่นจริงๆเรื่องหัว โอ้โห แต่ละตัว โอ้โห ยอมหัวแต่ละตัวเลยนะชุดนี้ ถัดมาโอ้ น่าจะเป็นคอกเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เหมือนกันทุกอย่างเลย <laughs> เหมือนกันทุกอย่างเลย Power Horn แดงหัวใหญ่ แต่ตัวนี้ใหญ่ยนเวอร์ใหญ่เป็นเห็ดเลยอะ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากจริงๆนะ แล้วทรงปลาไม่ยาวเท่าเพื่อนด้วยนะครับ ทรงนี้จะเป็นทรงกระชับนะไม่ใช่ทรงหยดน้ำนะฮะอย่างเงี้ยจะเป็นทรงหยดน้ำเนาะปลายหางเล็กนะฮะ ทรงนี้ทรงป้านกว้างหัวใหญ่มาก โอ้โห ยอมชุดนี้หัวเขาใหญ่จริง นั่นด้านบนเป็น short ด้วย ก็คงเป็นชุดเดียวกันแต่คัดทรงสั้นนะครับทรงเหมือนตัวล่างเมื่อกี้ที่ผมว่าหัวใหญ่ๆนะแต่ตัวล่างอ่ะตัวใหญ่กว่าหน่อยไง อันเนี้ยตัวเล็กกว่า เนื้ออมเหลืองหน่อยๆนะฮะเนื้ออมเหลืองหน่อยๆก็คงมีเลือดกำฟ้าเลือดเอฟอ่ะ อันนี้คือ short เลยนะคัด4ตัวนี้คือทรงสั้นหัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ short body ทั้งหมดเลย ทรงเขาก็โอเคนะสวยเลยแหละ แต่ละตัวที่เขาคัดมาแล้วเนาะ ทรงเดียวกันอยู่โซนเดียวกันทั้งหมดนะฮะ ส่วนราคาผมเมื่อกี้เห็นพี่ติ้งเนี่ยไม่ได้ถามไม่รู้ว่ามีปลามาลง เดี๋ยวผมจะลองเดินไปถามพี่โอเผื่อพี่โอทราบนะเพราะว่าพี่ติ้งเพิ่งมาลงนะ ดูข้างล่าง เหมือนกันหมดเลยนะฮะ อ๋อ นี่ก็เหมือนกันนะครับ น่าจะยกชุดมาเลย อันนี้ก็ทรงสั้น ตัวนี้ติดมุกเยอะกว่าเขานะครับ โอ้โหข้างล่างอีก
ปลาเพิ่งเอามาเติมครับ ครับ
โอ้ปลาเพิ่งมาเลยเนาะ
ราคาเริ่มต้นที่800แต่ไม่ถึงพันครับ มันมีพันอยู่ไม่กี่ตัวครับ ที่เหลือตัว800ครับ
นี่พี่โอมาแล้ว
จ้า
สตาร์ท800ใช่ไหมพี่ชุดนี้
ครับเริ่มต้นที่800ครับแต่ว่า บางตัวก็อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอาจจะ1,000อะไรเงี้ย
แดงแดงและมุกคือ 1,000
จ้า ใช่ครับใช่ครับราคาอาจจะคุยกันได้อีกทีนึงครับแต่ว่าเริ่มต้น
ชุ ดนี้สตาร์ท800
จ้าเริ่มต้น ไม่เป็นไร
แต่ถ้าบางตัวครบเครื่องคือแดงมุกก็ 1,000 อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่พี่โอทิ้งท้ายว่าคุยกันได้
ได้ครับได้ครับถ้าเจอเจ้าของก็เดี๋ยวคุยเจ้าของเขาได้เลยครับ
<laughs> โอ้เจ้าของเมื่อกี้ได้ยินพี่ก็เรียกแซวอยู่
จ้าเพราะว่า ครับผม
แต่ว่าไม่รู้พี่เขาไปไหนแล้ว
กลับไปแล้วครับ
อ๋อกลับไปแล้วด้วย
ใช่ครับเพิ่งมาลงครับก็ราคาเดี๋ยวคุยกันครับเจ้าของอีกทีนึงแต่ว่าเริ่มต้นก็คือ
800
จ้าแต่อาจจะมีราคาพิเศษก็จำนวนเหมือนเดิม
ด้านบน short body ราคาเดียวกันไหมฮะ
เบื้องต้นราคาเดียวกันทุกตัวไปก่อน
เบื้องต้นราคาเดียวกันทุกตัว
ครับผมเดี๋ยวถ้ามีจำนวนก็ค่อยว่ากันจ้าตรงนั้นเราคุยกันได้ จ้า แต่แนะนำนะครับปลามันโหลีลาย ครับผมเพราะว่าปลามันมายังเพิ่งมาลงครับเนี่ย
ก็ตามนี้นะฮะพี่โอตามมาบอกก็สตาร์ท800นะครับท่านใดสนใจมาดูได้ เนี่ยหัวตัวนี้ยอมจริงๆหัวเป็นเห็ดใหญ่มาก
ปลาเพิ่งมา ยังไม่มีสีด้วย
แล้วปลาเพิ่งมานะหัวยังขนาดนี้เลย
นั่นแหละครับหัวลายครับปลายังไม่มีสีด้วย
ตัวไหนขึ้นตู้ชินตู้แล้วนี่น่าจะโชว์ฟอร์มหรือสีได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ
แต่ถ้าชอบ two-tone
ปลาเพิ่งมาเมื่อกี้ด้วยนะมาเมื่อกี้เอง
เอาไปบ้านนะผมมีตัว 400มีอยู่4ตัว
ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ